Mut หกสิบสี่ ขิง ชุติการสุวรรณโคตรในชุด The Queen of Lightning ออกแบบโดยคุณอลงกรณ์กองอิน จากห้องเสื้อไอยรา การรังสรรค์ชุดไทยในรูปแบบไทยประยุกต์ร่วมสมัย ด้วยเทคนิคการนำเอางานกระจก ที่สื่อถึงการกำเนิดแสงและสะท้อนออกมาเป็นองค์ประกอบ ผสมผสานกับเครื่องทรงไทยไว้อย่างลงตัว กับลูกแก้วคริสตัลล่อสายฟ้า สัญลักษณ์ประจำตัวของนางเมขลา
Mut ห้าสิบเก้า ปีหน้า พิมนดากิติวิสารวงศ์กับชุด Goddess of Lighting ออกแบบโดยคุณชีพดำรงวงชัยยา จากห้องเสื้อ Again and Again is by ชีพดำรง การนำเสนอลวดลายไทยในรูปแบบที่เรียบง่าย จากสีสันและลวดลายของวัดอรุณราชวรารามนำมาตัดทอนและจัดเรียงใหม่ให้เกิดความลงตัว โดยใช้ความเป็นไทยในรูปแบบเชิงสัญลักษณ์ที่ให้ความเรียบง่าย แต่ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ที่สวยงามของไทย
Mut สิบแปด พรฟ้า ปุณณิกากุลสุนทรรัตน์ในชุดเมขลาล่อแก้ว ออกแบบโดยคุณอันวุฒิชัยแก้วล่า จากห้องเสื้ออันคุนิยะ แรงบันดาลใจมาจากชื่อของพรฟ้า พรจากฟ้า จึงเกิดมาเป็นชุดเมขลาล่อแก้ว ที่อยู่บนฟ้า ใช้เทคนิคตัดตัดเย็บปักสะดึงแบบไทย ลงบนตาข่ายสีเทาตัวเรือนเครื่องประดับใช้เกี้ยวยอดสีเทาเงินและความใสของหยดน้ำ เสมือนสายฝนแผ่สว่างเรืองรอง เป็นที่หมายปองของเหล่าทวยเทพ
Mut ศูนย์เก้า ออยปิยธิดาโพทอง ในชุดวสุนธราพสุธาธรณี มารดาแห่งพื้นปฐพีทั่วทุกธรณีสีชาติไทย ออกแบบโดยคุณเดชาสวยดีจากห้องเสื้อ Star Inside พระนางวสุนธราหรือพระแม่ธรณีกุลสตรีที่ถูกกล่าวขานถึงมากที่สุดในวรรณคดีไทย พระมารดาของพื้นแผ่นดิน คอยค้ำจุนทุกสรรพสิ่งให้สมดุล ทรงเปรียบเสมือนแม่ ผู้คอยดูแลและปกป้องให้ที่พักพิง และมอบความมั่นคงให้กับลูกๆทุกคน
Mut ศูนย์แปด วีณา ปวีณาสิงห์ในชุดนางมโนรา ออกแบบโดยคุณทีผาสุข วีณาเคยมีประสบการณ์ร่ายรำมโนราสมัยยังเด็ก ทำให้ได้เห็นความงามที่มีมิติ งดงามราวกับภาพวาดของอาจารย์จักรพันธ์โปสยกฤตจึงเลือกชุดนี้มานำเสนอความวิจิตรบรรจง ผสมกับกลไกร่วมสมัย เสกสรรให้ภาพของมโนราในฝันกลายเป็นความจริง
Mut สี่สิบสาม มายา วันวิสาโกลด์แมน ในชุดกินรีออฟหิมพานต์ออกแบบโดยคุณอนุชาแพงมาและคุณธนภูมิวงศ์สุรเศรษฐ์จากห้องเสื้อบ้านทรายทองใบคนสร้างศิลป์นำเสนอในรูปแบบงานศิลปะร่วมสมัย เพิ่มความแฟนตาซีและใส่สีสัน แห่งป่าหิมพานต์ลงไปในผลงานชิ้นนี้ แต่ยังคงไว้ซึ่งความวิจิตรและลวดลายงานศิลปะไทยแบบดั้งเดิม
Mut ห้าสิบสอง ยูยี่ธิดาพรเกตทอง ในชุดมโนรานารี ออกแบบโดยคุณพิสิทธิ์สมเอกพัชราพันธ์จากห้องเสื้อพลางกูล หยิบยกความอ่อนช้อยและความสวยงามของนางมโนรามาทำเป็นชุดประจำชาติ ดัดแปลงให้มีความทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงกลิ่นอายของความเป็นไทย และนำเสนอความเป็นไทยได้อย่างชัดเจนเพื่อ
Mut ศูนย์ห้า เมณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์ กับชุดเซมาง of the twenty twenty ออกแบบโดยคุณกิตตินศรีจารุพฤกษ์จากห้องเสื้อเจลาโทนี ลำหับในยุค สองพันยี่สิบ ต้องการเสนอความเป็นผู้หญิงยุคใหม่ เดิมทีตัวละครผู้ชายมีบทบาทในการล่าสัตว์และเป็นผู้นำ แต่ในปัจจุบันเราต้องการนำเสนอว่าผู้หญิงก็สามารถเป็นผู้นำได้เช่นกัน
Mut สี่สิบเก้า ใบตอง จรีรัตน์เพชรโสม ในชุดลำหับชนไฟ The Jungle Girl ออกแบบโดยครูบิ๊กพีรมนชมทวัฒน์จากห้องเสื้ออาพรงามสตูดิโอ ใบตองรักและเคยได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชนเผ่าทางภาคใต้ ที่รู้จักกันในบทประพันธ์เงาะป่า แท้ที่จริงแล้วเขาคือมันนิ ซึ่งแปลว่ามนุษย์ ใบตองต้องแสดงเป็นมันนิเพื่ออยากให้รู้ว่า ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนมุมไหนและเป็นใครบนโลก ก็ควรได้รับโอกาสของการเป็นมนุษย์ที่เท่ากัน
Mut เก้าสิบหก Dream ชนาการสุขสถิต กับชุดนางโอรังอัศลี ออกแบบโดยคุณสาววินสายมาผลิตโดยแบรนด์วาสนา เครื่องแต่งกายทั้งหมดถูกจัดสรรขึ้นด้วยไม้ไผ่ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของการประสานงานหัตถศิลป์
Mut สามสิบแปด บิว ณัฐฐาทองแก้ว ในชุดนางลำ ออกแบบโดยเจ๊เกียร์อยสและนายชิสนุพงศ์กอบัวแก้ว จากห้องเสื้อกิรติไบรดัลบอเลาหรืออาวุธในมือนั้น แสดงถึงผู้หญิงที่มีความเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว สามารถเป็นผู้นำ แสดงถึงพลังอันมหัศจรรย์ของเพศหญิง ถ่ายทอดในรูปแบบเชิงสัญลักษณ์ที่ซ้อนความงดงามภายใต้ความแข็งแกร่ง แห่งเพศสตรี ความงามหลากหลายทางชาติพันธุ์และความเท่าเทียมกันในทุกอัตลักษณ์นิยม
Mut ยี่สิบหก เอมี่ คิมซอยเออร์ ในชุดมัทนา ออกแบบโดยแม็กซี่ลาลา จากห้องเสื้ออันคุนิยะ นางมัทนาพาธาเป็นผู้หญิงที่มีความอ่อนโยนและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคใดๆ เธอจะเผชิญกับสิ่งนั้นโดยใช้พลังแห่งความรัก
Mut สามสิบสาม แพรว ปฏิตาสันติวิทย์ ในชุดอัตตมัทนา ออกแบบโดยคุณเขมรัตน์สุนทรนนท์จากห้องเสื้อหงสาวดีเชียงใหม่ นำเอกลักษณ์ของชุดไทยโบราณ ผสมผสานกับความสมัยใหม่ ผ้านุ่งตาข่ายได้แรงบันดาลใจจากการถักผ้ากรองทองประดับเพชร ตัดเย็บคล้ายการนุ่งผ้าสดตามประเพณีดั้งเดิม สบายปักเลื่อมโบราณสวยงาม ตามลวดลายสะพักทอง พร้อมเครื่องถนิมพิมพาภรณ์
Mut สี่สิบห้า อิง ระดามณีกาญจนรัตน์ในชุดกุพชกนารี ออกแบบโดยคุณต่อ จากห้องเสื้อห้องแต่งตัว The Experience ในตัวชุดจะดึงจุดเด่นและโครงสร้างของดอกกุหลาบ มาประยุกต์ให้เข้ากับชิ้นงาน อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักอันเป็นสากล ผนวกกับการจัดทำเครื่องประดับศิราภรณ์ที่ออกแบบให้มีกลิ่นอายและลวดลายของความเป็นไทย ที่ผสมผสานรายละเอียดและแง่มุมของวิวัฒนาการทางอารยะ และวัฒนะอย่างลงตัว
Mut หกสิบเอ็ด ปามี่ ปติญญาตริวิวัฒกุล ในชุดรจนารีศรีสยาม ออกแบบโดยปามี่ ปติญญาตริวิวัฒกุล จากห้องเสื้อ Star Inside ชุดประจำชาติรจนารีศรีสยาม แบบอย่างของหญิงไทยที่รักษาสิทธิของตนเองในการเลือกคู่ครอง ชุดนี้จึงใช้ผ้าสีแดงแสดงถึงชัยชนะ และลายกระหนกตรงบ่าเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของผู้หญิงไทยในสมัยก่อน พร้อมด้วยชายผ้าลายที่ลากยาว เพื่อแสดงออกถึงความสง่างามของสตรี
Mut เก้าสิบสอง ปัญญา บราลี ร่วมรั ในชุดรจนามาลัยออกแบบโดยคุณอัธวิโรจน์ทองทิพย์จากห้องเสื้ออัธวิทย์นางรจนาในบทประพันธ์สังทองกลับใช้มาลัยเสี่ยงทายเลือกเจ้าง้อป่าป้าใบมาเป็นคู่ครองท่ามกลางเสียงคัดค้านมาลัยรจนาจึงเป็นสัญลักษณ์ของการให้คุณค่าคนเหนือรูปกายการแสดงจุดยืนทางความคิดและความศรัทธาต่อความเชื่อของตนชุดรจนามาลัยจึงเป็นพลังที่นำเสนอคุณค่าความงามจากภายในสู่ภายนอกอย่างแท้จริง
Mut เก้าสิบเจ็ด อแมนด้า ชาลิสา ออบดัมในชุดรจนานารี ออกแบบโดยคุณกมลรสทูลพิรม จากห้องเสื้อทรงเสน่ห์ผ้าลายอย่าง นางรจนาเปรียบดังประชาชน มาลัยเปรียบดังประชาธิปไตย การเสี่ยงมาลัยคือการเลือกตั้ง เจ้าเงาะเปรียบดังข้าราชการผู้ได้รับการเลือกให้มาดูแลคุ้มครอง นำเสนอเรื่องราวของสิทธิเสรีภาพอันชอบธรรม นำเสนอทุกตัวละครภายใต้ชุดเดียว ผ่านงานหัตถกรรมไทยอย่างงดงาม
Mut ยี่สิบเจ็ด รถมนัสวี นินโบลา ในชุดนางอรพิมออกแบบโดยคุณอนุชาแพงมาจากห้องเสื้อบ้านทรายทองบายคนสร้างศิลป์ ไม่เพียงแค่มีรูปลักษณ์ที่งดงามแต่ยังมีเส้นผมที่สละสลวยและหอมกรุ่นดังดอกไม้มาพร้อมกับชุดชุดนางอรพิมตัดเย็บด้วยผ้าไหมประจำจังหวัดโคราชสอดแทรกด้วยดิ้นทองให้สอดคล้องกับความร่วมสมัยในปัจจุบัน
Mut หกสิบสอง Earth กัญญาณัฐน่วมนารี ในชุดสุชาดาเทวี ออกแบบโดยห้องเสื้อถิตารีนัดกร ชุดนางสุชาดา ตัดเย็บด้วยความปราณีต จากผ้าไหมทอยกดอกสีเขียวใบไม้ ท่อนบนห่มด้วยสบายจีบสีเหลืองไพล และห่มทับด้วยสะพักปักทอง สวมใส่เครื่องประดับ ตีลายสลักดุจฝังอัญมณี
Mut สามสิบ มิ้นพรปริยาจำนงบุตร ในชุดวันทง Through the Looking Glass ออกแบบโดยคุณธนันพัฒน์จันทเจริญผล อุปกรณ์ประกอบชุด Viva Group จากห้องเสื้อ Marriott Grand Monde ถูกตีตราว่าเป็นหญิงที่มักมาก และถูกโทษทัณฑ์ประหาร เพื่อแสดงอธิบายให้เห็นถึงความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น ในกระบวนการยุติธรรม มินจึงเลือกนำเสนอตัวละคร นางวันทองด้วยชุดสีขาว และตะกร้าสานที่มิ้นถือ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของผู้ต้องขัง
Mut เจ็ดสิบเจ็ด อาย วิชุดาคำยศ ในชุดเจ้านางสีดา ออกแบบโดยห้องเสื้อธีรวัตรเจียงคำ จากพลังความเป็นสตรีของเจ้านางสีดา ถูกถ่ายทอดสู่เครื่องแต่งกาย ด้วยแพรพันธ์แห่งอีสาน ผสานหัตถศิลป์พื้นบ้าน ดุล ทอ ถัก ปัก สาน ด้วยฝีมือของสตรี ความงดงามอ่อนช้อยของลวดลาย
Mut เจ็ดสิบเก้า อุ้ม ทวีพรพริ้งจำรัด ในชุดทอมอนโท Power of Woman ออกแบบโดยพาราดอนเกตรัตน์จากห้องเสื้อ White Line X La Famille Empowering Beauty ด้วยพลังความแข็งแกร่งของสตรี ชุดประดับด้วยเพชรพลอยหลากสี สะท้อนความงามของผู้หญิงในหลากหลายมิติ
เคยจะร้องเพลงร็อกถ้าจะรักร้องเป็นเพียงก็แต่จะเอิงเงยที่เธออาจมองดูว่ามันเชยอาย
Mut ห้าสิบ ซามินาสิริลักษณ์ทรงศรีในชุดนางสมนักนักขาออกแบบโดยคุณชลทิศพระคำยานจากห้องเสื้อคุณชายพิกสตูดิโอ ตัวชุดยึดตามโขนยักษ์ตัวนาง ปรับวัสดุที่ใช้ปักชุดเป็นแผ่นเหล็กพิมพ์ลายที่มีความแข็งแรงสวยงามและทันสมัยเหมาะกับการเป็นนางสมณขาที่มีความแข็งแกร่งตามชาติพันธุ์ยักษ์และสวยงามตามแบบของผู้หญิง
สมณคา น้องรัก อาย
mut ห้าสิบหก แพรว แพรวนิชเรื่องทองในชุดออกรบ ออกแบบโดยคุณศักดิ์ชัยสามจวนจากห้องเสื้อและลานตาคลองหกแนวคิดมาจากตอนสุวรรณมาลียกทัพสื่อถึงพลังของผู้หญิงที่เปี่ยมไปด้วยความเข้มแข็งและกล้าหาญผ่านชุดไทยประยุกต์พัตราภรณ์ที่งดงามวิจิตรเหมือนเป็นเฉลิมฉลองให้กับผู้หญิงทุกคน
สุวรรณมานี อา อาอา
mut แปดสิบแปด ไอยา อาริยาศิลปะนาวาในชุดแก้วมณีรัตนา ออกแบบโดยแม็กซี่ลาล่า ตัวชุดออกแบบผสมผสานระหว่างความเป็นสาวสามัญชนและสาวชาววัง ตกแต่งด้วยลูกปัด พลอยเลื่อมในโทนสีขาวเงิน เล่าเรื่องราวผ่านว่าวจุฬาที่ทำขึ้น โดยช่างฝีมือดีจากจังหวัดสตูล และรูปลักษณ์ที่แท้จริงภายใต้ใบหน้าของแก้วหน้าม้า
แก้วมานี แก้วมานี อายฉันก็มีหัวใจ ที่เหมือนเหมือนคนทั่วไป วันที่ถูกทิ้งก็มีน้ำตาและยังหวั่นไหวกับคำร่ำลามีหัวใจ
mut ศูนย์หนึ่ง Queen เบญจรัตน์อัครวณิชศิลป์เอบีในชุดสยามอสุรา ออกแบบโดยคุณสายฟ้าพุ่มลอยฟ้าจากห้องเสื้ออันเนเจอร์ ชุดสยามอสุราได้รับแรงบันดาลใจจากนางผีเสื้อสมุทรตัวละครจากวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าคุณจะมีรูปลักษณ์ภายนอกเป็นแบบไหน คุณสามารถสวยและแสดงความสามารถได้เท่าเทียมกันกับทุกคน
mut ศูนย์หก แบม อริสรา ปุเรชตัง ในชุด อสุรีศรีสมุทร ออกแบบโดยคุณอลงกรณ์กองอิน จากห้องเสื้อ Number One by พรพิคเนศวรกาญจนบุรี นำเสนออัตลักษณ์ที่เด่นชัดจากรูปร่างและหน้าตาที่อัปลักษณ์ของนางยักษ์ผีเสื้อสมุทร เทคนิคการแปลงกายของชุด สู่นางวรรณคดีผู้เลอโฉม โดดเด่นด้วยชุดที่สวยงาม แบบไทยประยุกต์สวมให้เครื่องส่งแบบไทยสีทองประดับพลอยแดงและคริสตัลโทนสีฟ้าน้ำทะเลของชุดสื่อให้เห็นถึงจังหวัดระยองเมืองแห่งท้องทะเลของประเทศ
Mut เก้าสิบเอ็ด ซินดี้ อเล็กซานดรา แฮงกี ในชุดนางสุพรรณมัจฉา ผู้ออกแบบโดยและห้องเสื้อหงสาวดี นางสุพรรณมัจฉาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์เป็นธิดาของทศกัณฐ์ท่อนบน เป็นคนท่อนล่างเป็นปลา งามโสภาผิวพรรณเป็นสีทองงดงามยิ่ง พบรักกับหนุมานใต้มหาสมุทรเมื่อครั้งพระรามให้หนุมานถมมหาสมุทรไปยังกรุงลงกา
Mut เจ็ดสิบเอ็ด กวาง แพรวัชระชมิตร ในชุดไตรรงค์อนงนาถสุพรรณมัจฉา ออกแบบโดยคุณอัครรัตน์ภูสนพงศ์จากห้องเสื้ออาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์จากความงดงามของนางสุพรรณมัจฉา นางในวรรณคดีไทยเรื่องรามเกียรติ์จึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบชุด ซึ่งผู้ออกแบบได้นำความงดงามของนางสุพรรณมัจฉา มาผสมผสานกับความงามของสีสันที่สะดุดตา อย่างปลากัดไทย สัตว์น้ำประจำชาติที่ทรงคุณค่า ขอเสียงปรบมือให้กับนาฏยศาลาหุ่นละครเล็กโจหลุยค่ะ